วันนี้มาแนะนำเจ้าตัวนี้คือ Ashy Gecko มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Sphaerodactylus elegans ถือเป็นสายพันธุ์จิ้งจกพื้นเมืองในประเทศคิวบา และเกาะฮิสปันโยลา ซึ่งเป็นเกาะในทวีปอเมริกาเหนือ ตัวโตเต็มที่มีความยาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตร เป็นจิ้งจกที่มีสีสันสวยงาม มีลาดพาดขวางตลอดลำตัว โดยทั่วไปแล้วสามารถพบได้ตามเศษใบไม้ รวมไปถึงพบได้ตามอาคารผนังบ้านเหมือนจิ้งจกทั่วไป และเนื่องจากมีลวดลายที่สวยงาม ปัจจุบันพวกมันจึงกลายเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยม จากผู้ที่ชื่นชอบสัตว์เลื้อยคลาน มาดูความน่ารักของพวกเขากัน